กระโดดพุ่งเข้าไปเลย
พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป
โอ้ยหยุด
เฮ้ยจอดไม่ได้เหรอตรงเนี้ยจอดไม่ได้อะฮะนี่
นายเป็นใครอ่ะ
กฎหมายนะเว้ยจบกฎหมายนะเว้ยฮะเอามากินหน่อยดิ
คนละเรื่อง
อ๋อ
นายเป็นใครอ่ะ
ฮะสร้างเหรอ
ไก่แอนอย่ามาแกล้งโนบิตะ
เราชิซุกะเหรอ
ชิซุกะ
เฮ้ยซูนิโอจัดการเนี่ยปากผิดข้างปากผิด
ทำไม
อ๋อครั้งนี้เหรอ
ข้างปากผิดข้าง
ทำไมอย่ามาแกล้งโนบิตะ
ทำ เฮ้ยเรียกพวกวะ
เฮ้ยไม่พวกเหรอ
ซูเนโอะอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โถ่เอ้ย
เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งมาดิ
อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันสิอย่าทะเลาะกันนะฮะคุณโนบิตะ
อยู่นู่น
โอ้ยโนบิตะ
อยู่นู่น
คุณชิซุกะไม่ใช่อันนี้แอน
อันนี้ไงแอนเราไปดูโดเรมอนมาก่อนไหมทักผิดทักถูกตลอดเลย
คอยดูเพราะว่าเพลงมันก็มี
ชื่อเพลงว่าอะไรชื่อก่อนนะ
และอีคิวซังโดยว่างี้
เฮ้ย อ๋อ
หยอกแต่เป็นเพลงไทยที่ดัง
โดเลกาลิกูลิกูกูลิกูลิกูลิกูกูลิกูลิกูกีกูโดเลเอโมหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะโดเรมอน
โดเรมอนเดเรมอน
เลมอนโดเรมอนซ่อนลา
สั้นลา
เลือกข้อเวลา
อันนั้นโดเรมี
ใช่วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่เสนาหอยมัน
คนละคน
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา
อ่ะโดเรมอนเข้ามาทำไมวะเนี่ยมาทำไมกันสิเสียง อีกแล้ว
แล้วเริ่มแล้ว
ดึงกลับดึงกลับ
คลิปนู้นน่ะเล่นไปแล้ววันนี้นายเข้ามาทำไม
ดึงกลับ
เราเนี่ยมาหาพวกนายไม่ให้แบบพวกนายทะเลาะกัน
ซูนิโอนายเป็นไรปากเบี้ยวเลย
โดเรมอน
โดเรมอน
ซูนิโอ
ขี้โมโห
โดเรมอนมาทำอะไรเนี่ย
ฮะ มีของวิเศษ3อย่างอันนี้ก็คือ
มีอะไรบ้างครับ
ปืนอัดอากาศ ไม่ได้
ไม่ใช่ เป่าสีไม่แห้งสีไม่แห้ง
โดเรมอนมาจากโรงงานไหนเนี่ย
อย่าโดนตัวกูขนาดตัวกูยังไม่อยากโดนตัวเองเลย
โอเค อันนี้คือปืนอะไรนะครับคุณชิซุกะ
ปืนอัดอากาศ
เทปที่แล้วทุกคนอาจจะเห็นว่าเรายิงหนังสติ๊กเทปนี้แล้วอันนี้
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ยอดส่วน
หนังสติ๊กยังยิงกันไม่ค่อยโดนเลย
อันนี้เลยนะไปฉายขยายส่วนอันเนี้ยปืนอากาศเนี่ย
ไฟฉายขยายส่วน ปืนอากาศ วุ้นแปลภาษา
ว่าเอาโดเรมอนสักทีดีวะโดเรมอนนี่เอาสักทีไหม
เนี่ย ของวิเศษเอามาทำอะไร
เอามาเล่นเกมไง
โดเรมอน เกมในที่นี้คือเกมอะไรเหรอครับโดเรมอน
เกมเพย์
เอาจะมาเล่นฟีฟ่ากันเรื่องไงล่ะปะโถ
ไม่ใช่
สองคนนี้เขารับมุกกันดีด้วย
แล้ว
อันนี้มีของวิเศษมาเล่นเกมพี่เกตใช่ไหม
ใช่ค่ะชิซุกะ
ชิซุกะ
วันนี้เป็นชิซุกะ
ชิซุกะชิชูเกต
ชิชูเกตโอเค
ใจเกม
ใจเกมซื้อในนุก
โนบิแชมป์ คุณอะโดเลโต
โดเลตะ
ก็ต้องจบตรงนี้ไงถ้างั้นก็ไม่ฮากันอ่ะ
โอเคมีของพิเศษ3อย่างครับโดเรมอนเดี๋ยวผมถือให้
เริ่มต้นเลยเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ปิดตา
ปิดตาอุปกรณ์ปิดตา
อุปกรณ์ปิดตา
นี่อันนี้
อุปกรณ์ปิดตาเราจะมองไม่เห็นนะครับเกมนี้
เป็นผู้หญิงสิเราเป็นผู้หญิงค่ะ
แล้วโอ้โหอึดอัดมากเลย <laughs> ด่านแรกเราจะปิดตาแล้วก็ไปหยิบของวิเศษ3อย่างนี้อันไหนก็ได้1ชิ้นหลังจากนั้นเราจะลงบอร์ดที่1โดยก่อนลงเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเดี๋ยวเราจะมีห่วงพันตลอด
ห่วงบางผ่านตลอด
พอเข้าห่วงไปเราจะไปอีกมิติแล้ว
อ่า
มีทะลุมิติเหรอ
มีทะลุมิติเข้าไปปุ๊บลง
เอาแก๊กปิกนิก
เอาแก๊ปปิกนิกลงไปด้วย
ไม่ต้องเอาลงไป
เอาไปทำไมล่ะเนี่ยลืมไปหมดคุยอะไรกันไม่รู้
ลืมตอนแรกเข้าไปในบ่อมิติอีกบ่อนึง
อ่า อ่า
เข้าไปในอุโมงค์มิติเจอบ่อที่หนึ่ง
อย่าลืมไปเลือกตั้ง
เราก็ลุยข้ามไปไปบ่อที่สองเราก็ลุยข้ามไป
แล้ว โอเค แล้วก็
หลังนั้นเปิดประตูแล้วเอาของวิเศษใส่ในกระเป๋าโดเรมอน
อ๋
อ๋อ
เอาของวิเศษไป
อ
อ๋อ
คืนโดเรมอน
แล้วเราก็จะวิ่งกลับมาเริ่มต้นใหม่โดยการหาของแล้วก็ทะลุมิติเหมือนเดิมเราต้องเอาของ3ชิ้นใส่กระเป๋าโดเรมอนให้ครบ
โอเย
โอเยโอโอเย
โอเยโอโอเย โอเยโอเยโอโอเย
โอเยโอเยโอโอเยอะไรแฟนฉัน
เป็นแฟนฉัน
หลายเรื่องจังวะ
อืม
ของ3ชิ้นใครทำเวลาได้น้อยที่สุดชนะไปเลย
ครับ
เฮ้ยขออีกทีได้ไหม
ไม่ได้ฟังเหรอ
ไม่ได้ฟังเลย
ส่งมุกอย่างเดียว
เดินกระซิบไอ้นี่ทีไอ้นี่ทีไอ้นี่ทีโอเค
โอเคครับ
ไปเกมเลย
ชิซุกะ
ค่ะ
เราว่าปิดตามง่ายไปปั่นจิ้งหรีดสัก500รอบไหม
โอ้เยอะไป
ปั่นจิ้งหรีดสัก5รอบ
บัตรแมงเม่าได้ไหมชอบ
ปั่นแม่ง
ได้
ลงไปลงไปเลยลงไปเลยแต่จะเริ่มแล้วนะครับ
คนแรกพี่เกตปัจจุบันครบ5รอบปุ๊บเริ่มเลย
ครับ จับเวลา
ห้าไป
ไป
ไปไปไปเก็บของเก็บของเก็บของของอยู่ไหน
โอ้โห โอ้โห
ไป
ของอยู่ไหนข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โห
เฮ้ย
ไปตรงไปเลย
ขวาขวา
มัน
ตรงไปเลย
ขวาขวา
ไป
มึน
ขวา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 
เจอห่วงแล้วเจอแล้ว
ขวาขวา
รอดห่วง
ห่วง
ขวาลอด
รอดห่วง
รอดไปรอดไป
ห่วง ไปโอ้โหชิซุกะจัง
ลงไปเลยลงไปเลย
โอ้โห
เร็ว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 
เฮ้ยถ้าสุ่มเสี่ยงอะชิซุกะ
โอ้โห
ไปเร็วเร็ว
ชิซุกะร้องไห้แล้วโดเรมอน
ตรงไปตรงไปตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ไปทำเวลาทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
ขาชา
ขาชาเหรอและแขนอะ
แขนแข็ง
ตรงอย่างเดียว
เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนประตูอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซ้ายซ้ายเจอแล้วเจอแล้วเปิดไว้เปิดไป
เปิดประตู
มันอยู่ไหน
โอเคไป22 22
หาของเอา
22 22เร็ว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 
ตี
ไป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 
ไปตรง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงตรงเข้ามุดเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอ้โหท่า
ท่าสุ่มเสี่ยงอีกแล้ว
โอ้โหท่าชิซุกะ
ไปเร็ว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 
ตรง เอ้ยใจเย็นชิซุกะใจเย็นระวังล้ม
ไปไป
ตรงเลยตรงเลยตรงอย่างเดียวตรง
ตรงไป
นั่นแหละพาประตูแล้วเอาของให้โดเรมอนหมุนเข้ามาหมุนเข้ามา
กลับ
อีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวใกล้ไปใกล้ไปซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
ซ้ายซ้ายซ้าย ตรงไปตรงไปซ้ายซ้าย
ซ้าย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 นิดนึงซ้ายนิดนึง
ซ้ายขวาขวาขวา
ซ้ายนิดนึง ไม่ชิซุกะทำอะไรชิซุกะเดี๋ยวชิซุกะทำอะไรนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่
ไหนอะ
ไปไปไป
เขาหาอะไรวะ
มุด
มุดมุดโอ้ยท่าสุ่มเสี่ยงอีกแล้ว
โอ้ยดูท่าเขา ดูท่าเขา ตรงชิซุกะตรงอย่างเดียว
เร็ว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 
เปิดประตูเปิดประตูโดเรมอนรออยู่เข้ามาเข้ามาโดเรมอนรออยู่
เปิดประตูเปิดประตูตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
โดเรมอน
โอเค
โอเค
ทำไมเราต้องมาเล่นอะไรเย็นๆกันเนี่ยไม่แข่งกันใช่ไหม
ต่อไป
โนบิตะเดี๋ยวโนบิตะปัจจุบันอย่างนี้เหรอวะ
เดี๋ยวในเรื่องคุณต้องคอย support เขา
ไม่ใช่แกล้งเขา
ใจแอนแกล้ง
มาจับไปเลย
ไป
3 2
1 ไป
ไปซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยว
ตรงซ้าย
เดี๋ยวทำเวลา
ซ้าย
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 เจอแล้ว
เจอห่วงแล้ว
ไม่
ไม่
รอดห่วงรอดห่วง
ไปรอดไป
ห่วงไหนวะ
นี่แหละนั่นแหละนั่นแหละรอดไปรอดไป
ไม่ใช่
รอดไปใช่
นั่น
เดี๋ยวโนบิตะ
โอ้ยเล่นน้ำแล้วห่วงพังหมดแล้ว
ไปฉายหาย
หาดิ
หา
ขวาขวา
โอ้ยไม่ใช่หาย
ไป
ดีไหมดีไหม
ตรงตรงตรงเดียวผลักเข้าไป
ซ้ายตรงตรงกลับ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายเอา
เมื่อกี้เอ้ยมาแล้ว
เอ้ยไม่ใช่รอดก่อนรอดก่อน
ไป
ชีวิตลำบาก สบายนะสบายเย็น
เอา
กูอยู่นี่ก่อนได้ไหม
ตรงตรงผลักเข้าไป
โอ้ยผลัก
เอาวางวาง ขวาลุกขวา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 
ตรงตรงตรงนั่นแหละ
ไม่ไปไหนไปไหน
นี้
แล้วหมอบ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 ลงหมอบไปตรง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 ไปตรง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 ไป
ตรงไป
นั่นแหละ
เฮ้ยใครเขาวางห่วงไว้ตรงนี้วะเขาวางห่วงผิด
รอดรอดรอดเอารอดโอ้ยตรงไปโนบิตะโนบิตะใจเย็น
เกม
โนบิตะเอาโนบิตะเดี๋ยวของพิเศษโนบิตะ
เฮ้ยเล่นแก๊ปมาส่งเลย
เปิดพังแล้ว
รอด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 สิรอดรอด
คุณรอดไปแล้ว
เปิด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 ถึงแล้วเว้ย
โอเค
เอ้ย
ห่วงมันเยอะจังวะ
มันทะลุมิติห่วงทะลุมิติ
โอเค
สุดยอดคนที่สองผ่านไปแล้วครับแชมป์
ไปคนที่สาม
ปั่นยิงหลีด ก็มี
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวหมุนอยู่หมุนอยู่ของไปหาของ
เอารอด
เร็วทำเวลาใครแพ้แช่บ่อ5 นาที
ลุกก่อนลุกก่อนตรงไปนู่นของนู่นตรงไป
ทางนี้
ตรงเดียวเลยตรงเดียวเลย
ตรง
อันนี้ห่วงนะเนี่ยอันนี้ห่วงนะเนี่ยห่วงนะเนี่ย
ตรงไปซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เลยแล้วเลยแล้ว
เฮ้ยเอาของอ๋อนี่ไง
ไปไปไปเรา
ตรงไปตรงไป
ซ้ายนิดนึง
ตรงเลยตรงเลย
ตรงเลยพุ่งเข้าไปเลย
พุ่งได้ไหมเนี่ย
พุ่งไปเลย
หาห่วงก่อนห่วงอยู่ไหน
ห่วงอยู่นี่
กระโดดพุ่งไปเลย
พุ่งไป
โอ้ยอยู่ โอ้ยโอ้
ตรงไป
ขวา
ไปมาแล้วตรงไปตรงไปซูนิโอ
ขออยู่ก่อน
ซูนิโอเพื่อนรัก
ขออยู่ก่อน
ทำเวลาเราแข่งอยู่ซูนิโอเพื่อนรักไปเร็วตรง
ขวาขวา
ขวาขวาเปิดประตูเปิดประตู
ไปใส่เลยใส่เลยใจเย็นพากลับมาใจเย็นพากลับมา
มา
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ตรง
อะไรเนี่ยอะไร
เดินตรงมาตรงมา
ตรงไปตรงไป
ตรงขวาขวานิดนึงเจอแล้ว
ไอ้พวกไม่มาบ่อยจังวะพุ่งพุ่งเลยบวง
ไปโดด
หาบวงหาบวงเอ้ายังไม่รอดบวงเลย
โอ้ย
แม่เจ้าห่วงรอดห่วงรอดห่วงนั่นน่ะห่วงเหรอรอดห่วง
โอ้ยแม่เจ้าตรงไปตรงไป
ตรงไป
มีห่วงหลายอัน
ตรงตรงตรงไม่ใช่นั่นตากล้องนั่นตากล้องนั่นตากล้อง
เนี่ยจะเล่นตากล้องอย่างเดียวเราอ่ะ
มามา
ใจเย็น
มา
ตรงมาตรงมาเลยตรงเดียวตรงเดียว
ซ้ายหน่อยซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
เจอแล้วเอ้ย
อยู่ไหนวะอยู่นี่บวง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 รอดบวงรอดบวง
ดำน้ำหน่อยใส่แว่นแล้วดำน้ำหน่อยใส่แว่นดำน้ำดำน้ำ
ฝากเข้าไปจบแล้วจบแล้วถึงแล้ว
โอเค
หนาว
โอ้โหบ่อสองนี่ดีมากเลย
อยากจะอยู่นานๆ
ยังบ่อสองก็บ่อรู้อะ
บ่อย่านอะไร ไปคนต่อไปไปดูคนต่อไปกันเลย
โอเคต่อไปใจแอน
ได้
ห้ารอบ
ไป
ของอยู่ไหนไม่บอกกูเลยอะเพื่อนเฮ้ยมันไกลยังวะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไอเกม
นะอีกทางนึงทางนี้ป่ะ
ไปตรงมาเลยตรงมาเลย
ขวาขวา
เคยเล่นปิดแอบ
ขวาขวา
ขวา
ไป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 ตรงตรงไปนิดนึงกระโดดกระโดด
โดดเลยเหรอ
โดนเลยโดนเลย
โอ้โห
รับมันด้วยไอ้สัตว์
โอ้โหไม่มันไกลยังวะบ่อเนี่ย
กระโดดเลยกระโดดเลยไปไปตรงไปตรงไปไม่ใช่ซ้ายซ้ายซ้าย
หน่อย
ไปไปเวลาดีมากเวลาดีมาก
ทำดีสุดแล้วเวลาเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยว
ขวาขวา
ขวาหน่อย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 
อะไร
ไม่เราหลบไปทางขวาหน่อย
เดี๋ยวนี่อะไร
เปิดประตูเปิดประตู
โอเคโอเค
นั่นแหละมามามา
ก้มก้มก้มไปเจอเลยโอ้ยไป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 เลยไปไปไปอีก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 
โห
ใจให้ลุกขึ้นมา
มันลื่นอ่ะ
ไปไปไปเอ้ยตายหาว
เร็วดิ
ขวาขวา
ขวานิดนึง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอ้ยระวังพังพัง
ซ้ายซ้าย
ก้มก้มก้มเจอเลย
เดินหน้าหน่อยซ้าย
ไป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 
โดดโดดโดดเอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยว
น้ำหมดบ่อแล้วแจน
โอเค
ตรง
มึงนะกูเหนื่อยมากเลย
ใส่ใส่ใส่โอเค
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
แม่งโคตรเหนื่อย
ไม่พวกเราเหนื่อยเหมือนกัน
โอเคไปคนต่อไปเลยครับไป
ต่อไปเป็นโดเรม่อน
คนสุดท้าย
แต่เราจะเพิ่มกติกาพิเศษใช่ไหม
ในฐานะที่เป็นโดเรม่อนใช้ของพิเศษถูกแล้วไงเดี๋ยวเราจะเอาของทั้ง3อย่างมึงฟังสิ
ฟังก่อนจังเลย
ฟัง ก่อนสิ
กติกาเดี๋ยวจะเอาของวิเศษทั้งหมดเนี้ยไปไว้ในบ่อ
เหรอ
ใช่
เพราะมันเป็นของของเราอยู่แล้วไงเราก็ต้องรู้ว่า
เดี๋ยวโดนแกล้งแบบซูเนโอะไปอยู่ในป่า
พร้อมยังพร้อมยัง ไปทางขวาไปทางขวา
เดี๋ยว
กลับอะไร
เขาบอกว่าของอยู่ในน้ำ
อะไรขวา
ตรงเดียว
ตรงเดียวเลยตรงเดียวเลยตรงกระโดดกระโดด โดดอีก โดดอีก
อย่าอ่อนเขาจับเวลาอยู่
นี่เรา
ไป นี่บ่วงพิเศษบ่วงพิเศษ
โดดไปโดดไป
โดด
โดเรม่อนเอา
ไป
เอา
หาของวิเศษอยู่ในบ่อนี้แหละ
ในบ่อ
อยู่ในบ่อไปต่อไปต่อ
สีหลุดโดเรม่อน
เดี๋ยวโดเรม่อนล่อหมดเลยเอารอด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 
เปิดประตูเปิดประตู
มึงเป็นไงอะไรน้ำอยู่ในเต็ม
เดี๋ยวคืนของก่อนโดเรม่อนคืนของก่อน
ของวิเศษหาของวิเศษเลย
เจอเลยอ่ะ
ไปต่อ
รอดห่วงนี่ ไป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 ตรงเดียวเลยตรงเดียวเลย
เจอประตูแล้วไป
ใส่ถุงใส่ถุง
เดี๋ยวอย่าพักอย่าพัก
เฮ้ยนี่
โดเรม่อนไม่เล่นแล้วมีคนแย่งเด็ดนะ
อันซ้ายอันซ้าย
อ่ะลงลงลงหาของหาของ
ลง
1 2 3
โอ้โดดโถ่เอ้ยหาของโดเรม่อนหาของก่อน
ลอยน้ำ
ของอยู่ไหน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ผมขอนอนตรงนี้นะฮะ เมื่อไหร่จะได้ล้านซับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแล้ว
ไปไปไป
เอาไปลงไปหาของลงไปหาของ
นี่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  ไปไปไป
เอารถห่วง
พังหมดพังหมด
เอาของไปส่ง
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ลุกลุกลุก
เอาไปส่งทำเหี้ยอะไร มึงโทรบอกมันก็ได้ ให้มาเอามาให้มึง
เอาออกไปออกไป
ไปไปเอาของไปส่ง
ไป
โอเค
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงโดเรม่อน
โดเรม่อนจีนมั้ยเนี่ย
สีลอกไปไหนหมดอะ
แต่ถ้าคลิปเนี้ยไม่ถึงเพิ่มอีก1,000 sub จะหยุดทำสักเดือนนึงไหม
เหนื่อยเกิน
ชื่อเกมมีไหม
โดเรม่อน
แบ็คลิสต์ไปเลย ไม่เล่นอันนี้ถ้าเล่นก็ไม่ต้องหมุนตัวไอ้สัส
โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปเกมกันดีกว่า
โอเค
ม่อนปิดเกมดิ
คุยกับคนดูหน่อย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
วุ้นแปลภาษา
ได้เอาไปแปลไหมเมื่อกี้ไม่ได้แปล อันนี้เลยนะ
ไม่ใช่หลายส่วน
ไม่ลดขนาดไอ้ที่นี่ลง ไอเนี่ยบอลเนี่ย
อันนี้ปืนอัดอากาศ
ยิงแม่งให้พังหมดเลย
แล้วมึงก็เดินไปหากันดีๆไหนๆก็จะจบกูถามหน่อย costume มาคนไหนที่เป็นคนไปเอาอันเนี้ยมา
ไอโนบิตะนี่แหละ
โอ้โหอึดอัดทั้งวัน
อย่าว่าแต่มึงดูชุดโนบิตะดิ
เดี๋ยวเรามาสรุปเวลากันดีกว่าว่าใน5คนใครทำคะแนนเอามากที่สุดก่อนมากที่สุดใครครับ
มากที่สุดเป็นพี่ตาครับ4 นาที 47ครับ
ตัวนี้เขาแบบจะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาชนะ
พูดจริงนะแค่อยู่ข้างนอกหายากละไอสัตว์นู้นปวดตีนมาก ปวดเท้าปวดอะไรอย่างงี้พูดไม่เพราะมีคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ตาพูดไม่เพราะ
เรื่องจริงเฮ้ยพอ
ไปลำดับต่อไป
ที่4เป็นพี่เกมครับ3 นาที 39 วิ
ใจแอนนั่นเอง
ที่3เป็นพี่นุก3 นาที 33
ซูเนโอะ
ซูเนโอะนี่ช้าไม่ได้นะมัวแต่ไปเดินเล่นในป่าอะไร
ที่2
ที่2เป็นโนบิตะครับ3 นาที 8 วินาที
เฮ้ย
ชนะอีกแล้วเหรอชนะอีกแล้วเกมอย่างนี้เขาชนะอีกแล้วเหรอ
ชิซุกะทำเวลาไปได้2 นาที 56 วินาทีครับ
เฮ้ยนี่แชมป์โดเรมอนบ้านโป่ง
ไม่เรื่อง
มึงภูมิใจอะไรวะ
ไม่มีเงินรางวัลนะ
แต่ว่าคนแพ้เรามีรางวัลให้ลงไปนอนในบ่อน้ำแข็ง
ถึงไหนอ่ะ
ถึง 5 โมงเย็นวันนี้
แพ้กี่คน
แพ้คนเดียว
ทำไมแพ้น้อยจัง ไอ้เกม หยิบทำไมล่ะไอ้อยู่นิ่ง
ๆวันนี้เกมของเราก็จบลงแล้วนะครับคอสเพย์ชื่อเกมโดเรม่อนใช่ไหม
เกมโดเรม่อนไป
ฝากกด Subscribe
กดไลค์
กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย แล้วก็ไว้เจอพวกเราในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ SABAHO สวัสดีครับ
ฉลองแชมป์ฉลองแชมป์
แขน
ไป ลาไปภาพเซ็กซี่ของชิซุกะ
ปากยาสันปากยาสัน
ตะคิวขึ้นช่วยกูเอาคือคุณหน่อย
โอ้โหโอเคขอบคุณครับ